วิธีการแกะนะครับนี่นะครับดูให้ชัดๆนะครับ แกะดึงนี่เห็นไหมครับอ่า
โอ้ เก่งมากแบบนี้แหละจะได้กิน ค่ะทุกคนคะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปูหิมะของเรานะคะทุกคน
แล้วก็มีมาม่าจำปงนะครับ
มาม่าใช่ไหมไม่ใช่บะหมี่ดี
ใช่มาม่าจำปงนะ
มาม่า <laughs> มาม่าเกาหลีนะคะเอ่อรสจำโป่งเนาะ
ครับ
จำโป่งนะคะทุกคน ก็มากินคู่กับ ปูหิมะนะคะปูหิมะหรือว่า
ครับ
แทเกนะคะทุกคนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
สูตรเด็ดนะครับสูตรเด็ด
สูตรเด็ดนะคะวิธีวิธีทำน้ำจิ้มก็ พาทำแล้วนะคะทุกคน มามีน้ำจิ้มของบีนะของพิธีนะ มีสาหร่ายด้วยนะคะทุกคนคะ
สไลด์นะครับ
เป็น สาหร่ายแบบนี้สาหร่ายแผ่นนะคะทุกคน มา
นี่ครับสไลด์เอาลงมือกินกันเลยนะครับ
ใช่ อุ้ยบีตื่นเต้นมากเลยค่ะ
โอ้ปูหิมะ
แทเก แทเกปูหิมะค่ะทุกคน
นี่ครับอุปกรณ์ในการกินปู
มีกรรไกรด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวบีจะแกะแล้วพี่ที
ไกล
ว้าว กินปูหิมะในวันที่หิมะตกด้วยนะคะทุกคน
ใช่ครับวันนี้หิมะตกหนักมากครับ
วันนี้หิมะตก ตกหนักแต่ว่าตกแป๊บเดียว อื
นี่นะครับ
มครั้งแรกนะคะทุกคน
กระดอง
กระดองปู ครั้งแรกของการกินปูหิมะของบี
กระดอง สวย
เป็นแบบนี้
ๆนี่นะครับ แกะกระดองออกแล้วนะครับ
นี่ต้องลอง ข้างในมันคืออะไรเป็นเนื้อหรือเป็นมัน หิมะตกตอนทำงานค่ะทุกคน เลยไม่ได้ถ่าย ได้ถ่ายบรรยากาศไว้อยู่แต่ไม่ได้ถ่ายคู่กับหิมะนะคะ อือหือ เนื้อมันจะหวานค่ะพี่ที ปูนี้จะไม่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่
เนื้อน้อยนะครับ
หมดแล้วเนี่ย ไม่เคยกินปูเลยอะค่ะไม่ไม่ไม่ถนัดในการกิน
ไม่ถนัดในการกินปูเท่าไหร่ใช่ไหมครับ นี่นะครับน้ำ สูตรเด็ดเรานะครับ
ใส่แก้วนะพี่ที โอ้จุ่มเลยค่ะทุกคน จิ้มเราแซ่บมาก
เนื้อส่วนมากจะอยู่ตรงขานะครับปู
นี่ค่ะ ไม่ค่อยมีเนื้อทุกคน
ไม่ค่อยมีเนื้อครับ เนื้อจะอยู่ที่ขา
มันไม่ค่อยมีเนื้อเลยอ่ะ เนื้อไปไหนหมด
เนื้ออยู่ที่ขาใหญ่ๆ ผมจะนับดูนะครับว่าปูหิมะมีกี่ขานะครับ
อ๋อ อันนี้ต้องต้องโชว์
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้มีทั้งหมดสิบขานะครับ
มีกล้ามด้วยค่ะ
หก เจ็ดแปดเก้าสิบ รวมทั้งกล้ามมันด้วยนะครับ
อุ้ยนี่ไงทุกคนเนื้อออกมาแล้วเนื้ออยู่ที่ขาทุกคน นี่ อืม อร่อย อร่อยทุกคนอร่อย
ส่วนมากเนื้อมันอยู่ที่ขาปูนะขามยาว
อืม โอเค
น้ำจิ้มเราสูตรเด็ดอร่อยมากเลยนะครับรสชาติจัดจ้าน
รสชาติคือกลมกล่อมพอดีนะคะตามที่บีบอกสูตรไปเลยนะคะ อืมพี่ชีมันปูอร่อย อร่อยค่ะ
มันปูเลยดำๆอ่ะ
อืม อร่อยมาก
ผม พี่ไม่รู้พี่ทิ้งแล้ว
อร่อยมาก
ใช่ไหม
มันดีมาก อืม ที่จริงอ่ะเอามันปูคลุกข้าวกินก็ได้
เพราะว่าผมก็ไม่เคยกินปูหิมะนะครับผมเลยไม่รู้
ครั้งแรกนะคะทุกคน ครั้งแรกแล้วก็มีครั้งต่อไปนะคะ <laughs> รู้สึกจะติดใจเลยนะ
ติดใจตรงไหนมันครับ
เนื้อขา
อืม
เนื้อขาปู
แต่ทางตัวมีแต่เนื้อที่ขานะ
<laughs> ต้องใช้กรรไกรนะคะทุกคน ใช้กรรไกรตัด บีตัดแบบนี้นะ ตัดเสร็จแล้วบีก็จะมีตะเกียบ ทำแบบนี้
นี่เนื้อออกมาแล้วครับขาโต กล้ามมันนะ
ค่ะโทษ
<laughs>
อืม กรรไกร กรรไกรนี่เป็นอุปกรณ์ที่แบบว่า ได้ใช้มากเลยนะคะทุกคน นี
นี่ครับเออเราต้องหักแล้วก็ดึงออกมาอย่างเงี้ย
่ อุ้ยดีจัง
เนี่ย
คือบีก็แกะจน
อืม
เละเทะแล้วเนี่ย <laughs> อืม ต้องใช้ทั้งมือทั้งกรรไกร ทั้งตะเกียบนะเบียร์อะไรอย่างเลย อู้เนื้อมันอยู่ที่ขาทุกคน
ใช่เนื้อปู นี่อยู่ที่ขานะครับ
อืม
อยู่ที่ขาเนี่ย ดูเสียงดูดก็รู้นะครับว่าอร่อย
อ๋อ เนื้อไม่ค่อยมีที่เนื้อที่ตัวไม่ค่อยมี อืม
หมดไปแล้วครึ่งตัวนะครับเลยกี่ตัว
กินค่อนข้างจะเลอะ
มันมันปูใช่ไหมครับเนี่ย
มันปูค่ะทุกคน
นี่
มันปู โชว์หน่อยค่ะมัน
นี่นะครับมันปู
มันปู
อะไรนึกว่าขี้ปู
ใช้ <laughs> ใช้กรรไกรดีอยู่ เนี่ยพี่พี
อื
เราไม่ต้องแบบ
ม
คือเราบีออกมาแล้วมันจะเป็นเนื้อปูออกมาเลยทุกคน นี่ไงทุกคน อุ้ย จุ่มค่ะ จุ่มค่ะ อืม
อืมมันจริงๆครับ
นี่บีเราออกมาเลย โอ้ย ก็ไม่เคยกินเนาะ <laughs>
เพิ่งกินครั้งแรกครับกินไม่เป็นเลย แกะไม่เป็นนะครับไม่ใช่กินไม่เป็น
กรรไกรพี่ อุ้ยอุ้ย
นี่ครับผมแกะแบบนี้นะ เนี่ยดู
โอ้
ดูครับดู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  นี่
ออกมาแบบนี้เลยกรรไกรหนีบเลยนะคะ นี่ของบีได้กล้ามเล็กๆ <laughs> อืม อร่อยมากค่ะ
นี่นะครับสูตรผมคือว่าบิด แล้วก็ดึงนะครับนี่ครับ
อืม สุดยอดเลยพี่เอามั่งเอามั่ง ยังไงนะคะยังไง บิดตรงไหนคะ
นี่ครับ บิด
มันไม่อ๋อดึงดึงดึง
ดึง
อุ้ย
อืม
นี่ไงทุกคนออกมาแล้ว
นี่แหละครับ
อุ้ย
แล้วก็กัดนะครับกัดส่วนที่มันเนี้ยแบบนี้ครับแล้วก็จิ้มแบบเนี้ย
จิ้มเลยนะ
จิ้มแบบนี้แล้วก็กัด อืม
โอเค
อืมอืมอืม อืมก็หมดแล้วครับเนี่ยนะ
อืม
อืม อร่อย
อืม กินเป็นละ ได้ได้ อืม เพิ่งจะเคยกินเนี่ยแหละค่ะทุกคนค่ะ
ตอนแรกก็ไม่รู้นะครับบิดบิดบิดมามันออก
บิดบิดตรงข้อนะทุกคนบิดตรงข้อ จึ๊กแล้วก็ดึง เห็นไหมทุกคนมันได้ผลจริงด้วยอ่ะได้กินด้วยไม่ต้องกรรไกรเลย อืม
กรรไกรไม่ต้องนะครับเนี่ยแล้วเราก็บิดเนี่ย นี่นะครับ เราบิดเงี้ยแล้วก็ดึงออกมาปุ๊บ
ได้เลยใช่ไหมคะ
เนี่ย ถ้ามันหลุดปุ๊บเราก็เอานี้เลยจิ้มเลยเนี่ย
กินแล้วก็อุ้ยทุกคนมันต้องทำแบบนี้จริงๆ
นะว่า อืมอืมอืม
อืม
เราก็ดูดออกเลยครับ
อืม
หมด
ดูดปูเลยทุกคน
หลุดกล้ามมันครับ
อืม
อร่อยครับอร่อย ไหนครับจำโป่งดูสิ
ช้อนลองแล้ว
เส้นยาวมากเลยครับ
ช้อนลอง
เส้นยาวมาก ยาวจริงๆครับ
อืม
เส้นเหนียวนุ่มเลยนะครับ นี่จำโป่งกินกับปู
จ้ำป่วงกับปู
อือหือ
เข้ากันไหมพี่
อร่อย
โอ้นี่ทุกคนพี่ทำได้เอ้ย อืม ดีมาก
ไม้สูตรนี้โอเคไหม
สุดยอดโอเค นี่ทุกคน
ต้องใช้กรรไกรเลยนะครับสูตรนี้
อืม อืม อร่อยอร่อยมากเลยทุกคน บิด ปึ๊บ อุ้ยมาแล้ว เนื้อจะอยู่ที่ขาทุกคน
วิธีการแกะนะครับนี่นะครับดูให้ชัดๆนะครับ แกะดึงนี่เห็นไหมครับอ่า
อุ้ย เก่งมากแบบนี้แหละจะได้กิน ต้องเอาบีบขาออกก่อนเบียร์ เนาะ
กินปูกินมะและวิธีการแกะเนื้อตรง
ตรงขา
ขา ดูนะครับ แกะดึงเนี่ยฮะ
อุ้ยเก่งมากพอดีกับน้ำจิ้มเลยพี่ อืม นี่ค่ะ จุ่มค่ะน้ำจิ้มอืม
นี่นะครับปึ๊บดึงนี่นะครับนี่ออกมาละ กับกากละ
เก่งมากเลย ปึ๊บ ดึง <laughs> อุ้ย
อื
ได้ได้แบบนี้ได้กินทุกคนได้กิน
ม
อุ้ย หยดหยดย้อยๆ เราต้องมีที่รองสิทุกคน นี่นะเราจะใช้กระดอง ใช้กระดองมาเป็นที่รองค่ะทุกคน
พวกปูนี้เน้นกินขานะครับเนื้อมันอยู่ตรงขา
ตัวไม่ค่อยมี
ตัวไม่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่
กระดองเอาไว้รองแบบนี้ทุกคนนะนี่ไง อืม อร่อย หนึ่งสองสามจึ๊บ อุ้ยโอ้โหออกมาแบบออกมาดีมากอ่ะสวยมาก
อือหือ สุดยอดเลย กรรไกรไม่ต้องนะครับรุ่นนี้นี่ครับอื้อขาด
นี่ทุกคนมันแบบ มันฟินมาก
กรรไกรไม่ต้อืงนะครับ
อ ม
ขอแก้มือ
หลายรอบแล้วพี่ทีอ่ะ
นี่ไงมาแล้ว เนื้อน้อยมาก
ไม่ค่อยมีเนื้อทุกคนทั้งตัวมีแต่แบบ เขาเรียกว่าอะไรน่ะเป็นใยๆมัน
อันนี้มันปูนะ
มันปูค่ะ
ใช่ไหม
กินมันปูเองนะคะทุกคน
ชอบอะไรมัน
อื
เกิน
ม อร่อย ฟิน จุ่มน้ำจิ้มกินเลย
ตัวเนี่ยผมไม่ชอบเท่าไหร่นะชอบแต่ก้าง ขามัน
จำป่งของเรา <laughs> ที่จริงเขาให้ต้มใส่กับปูแหละแต่ว่ากลัวมันจะเป็นน้ำ โอ้จำโป่ง จำโป่งทุกคนจำโป่ง นี่ต้องเอาอันนี้มาลองดีกว่าเนาะพี่พีเนาะ มันเส้นยาวเกินไปอ่ะทุกคน
อร่อยมาก
อืม อืม นี่ก็จะเป็นน้ำลูกพีชนะคะทุกคน
ลูกพีช
โชว์หน่อยพี่พี
นี่นะครับ
น้ำลูกพีชค่ะ ทางด้านนี้ น้ำลูกพีช
ลูกพีชหรือลูกอะไรนะเรียกไทยเขาเรียกลูกอะไรนะ
อยู่นี่เรียกพกซุงา บ้านเราก็เรียกลูกพีช หรือว่าลูกท้อ
อืมบ้านเราเรียกลูกท้อ
ขอบคุณค่ะ จับแก้วไม่ถูกนะต้องจับแบบนี้ กินแต่ปูไม่ได้กินจ้ำป่งเลยนะ
กินปูก็อิ่มนะครับตั้งกี่ตัวนะครับวันนี้
วันนี้ก็ สิบสองตัวค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าได้สิบแปดตัวนะคะทุกคนให้น้องไปหกตัว
ก็เหลืออยู่เท่าสิบสองใช่ไหมครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็กินปู
หิมะ
หิมะเกาหลีนะครับ
ค่ะ
ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง บีที Family ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะในการทำคลิปนะคะ
บีที Family ด้วยนะครับ
อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ ก็ยังไงก็อย่า อย่าอย่ากดยกเลิกนะคะ ทุกคนให้ติดตามไว้ก่อนนะคะเผื่อมีอะไรแบบ
ติดตามไว้ก่อนนะครับ
น่าสนใจนะคะ จะได้ทำมานำเสนอนะคะทุกคน
ครับ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง BeeTee Family ด้วยนะคะ